ของปุกจี
สวัสดีครับ
មានមានវាមិនល្អបាទ
นี่ครับ
บัดตั้งคันเฮซ่ามา
หกล้อดั้มกรีนมาทำอะไรที่นี่ครับ
រយរត់ទេបាទខាងនេះសាមបើมันមានខាងនេះ
นะครับ
ทำลาวไอ้น้องลูกเรับแล้วก็ลูก
อันนี้เดอะเฮิบบเนี่ย
ល្អเหรอ វាល្អอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวทีมงานหกล้อดั้มกรีนครับ
เอกทาเมียนเอาให้ก็ต้องละอ้อยแต่เปียกิโจ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอาเอาไปแล้ว อันนั้นใคร
อันนี้แมลงวันครับ
อันนั้นใครขับ
บังรุย
พี่เตยเลยเอาพี่เตยขับเอง
กลับก่อนแล้ว
ครับผมครับไปแล้ว
โอเคกลับแล้ว
พูดเร็วเถอะ
ไปในหน้าไปก่อนแล้วไง
ตามทำอะไรครับสวัสดีครับ
ว่า รุยนี่เปลืองบาย โอ้มีตัวตาตาตัวหน้าเนี่ยตัวนอกเลยโอ้โห นะ หยิบไม่เป็น นี่ครับ มาร้านเดียวกันเลยครับสองวันแล้วครับติดต่อกันนะ นี่ครับ รถทีมงานเขาครับ นี่น่าจะเป็นรถ ยับใครไม่รู้ครับ นั่นหกล้อดั้มกรีนครับ นั่นรถเท่าแก่เขาครับ โอ้มัวแต่ถ่ายเดี๋ยวรถมาจากข้างหลังพอดีแหละลุงอม ดี ต่อนาทีต่อ
วันนุสเลงเหมือน ไปโรงงานต่อครับ บ่อขยะเหมือนเดิม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมกว่าจะเสร็จ โอ้แน่นท้องเลยเนี่ย หนังตา หย่อนแล้ว หนังท้องตึงหนังตาหย่อน นี่ครับของแท้เลยครับเนี่ย ดูได้เลยครับเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยห้ามทิ้งนะครับข้างๆเนี่ย แต่ทุกวันเนี่ยคนห้ามมันไม่รู้ไปอยู่ไหน ต้องมาเก็บหมดเลยนะครับเนี่ยแถวนี้ ตักใส่รถดำไปเลยครับตรงนี้ น่าจะเขาห้ามจุดนะครับเพราะ ดูไปแล้วไม่ค่อยมีรอยจุดครับ ถ้าไม่ห้ามนี่วันนี้เนี่ยไม่เหลือแล้วแถวนี้ น้องหัว หนีไปจอ เขาจดขวางทางเราแล้วนะเข้าไม่ได้แล้วนี่ เจ้าคือเฮ็ดจังสัน
จอดได้อยู่ แต่ก็บอกรถเองจ้ะ
บอกรถนะ
รถมา
นะ
แต่แก
เจ้าคือจอดรถได้ คักเทนอ สมควรแก่เวลาแล้วล่ะครับ ไม่มีอะไรให้ดูนะครับมีแต่ขยะเดิมๆครับ นี่ครับ กับวัวในตัวละหลายหมื่นอยู่ครับ <laughs> วัวได้ ตับหวานเนี่ยจังหน่อย <laughs> ต้องจากด้วยเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลักหักด้วยนะครับสวัสดีครับ